ได้ นี่เด้ ว้าหลายให้ได้สามเจ้าเอาว่านี่เลย
มันได้เนี่ยตัวใหญ่ๆมือนึงอ่ะ
พี่ป้า ปลาดุกบ่หรือปลาคอ
พ่อ อ้าว
ผู้ไหลไปหาเราเองแหละบัดนี้ มีบ่ในหันนะ
ไอ้
ปลาปลาคองมไปงมมาถ้า
ปลาคอ
จับเอาเด้อยายเด้อเห็นจับเอาเด้อ
มันหลาย โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อมาพบพ่อกับน้องราตรีพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะพอดีมาแต่ดินใหม่เนาะมาแล้วก็กายทงไห้ทงนาพอดีเห็นลุงไหลเพิ่น สะปลาพี่น้องเห็นได้หลายอยู่ได้มาแห้ง บ่อนเก่าที่ว่าของประตูปูนเพิ่นสะมื้อนั่นแหละแต่ว่าพอเฒ่าเพิ่นน่ะสิได้แต่ตัวน้อยๆเนาะบ่ฮู้ว่าไหลมาได้ไสอีกพี่น้องเขาขอหลายแฮง
มันเข่ามันขอนได้ลงมาใหม่
แล้วก็เห็นแม่ตู้ค่ำเนาะทางเอ้ยน้อยผมไปหาครัว หอยแม่เฒ่าก็หางมกับปูเนาะ ปลาแหลมมาขุดกับปูให้แม่เฒ่า โดยมาเบิ่งลุงไหลเพิ่นสะปลาพี่น้อง
เลยไป
มาบรรยากาศไปบัดนี้ไปเบิ่งเพิ่นเนาะ
เลย
คือสิมานพี่น้องเบิ่ง ทางไอ้เก่งก็มานำ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ว้า
เด้เบิ่งนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย
ลมแห้งอีหลีมื้อนี้นะ ลาวถ่าเบิ่งว่ามันบกแล้วมันสิมีหลายส่ำใดเนาะ ผู้ทางผู้กับพี่น้อง แม่ตู้คำ <laughs> ลงอย่างฮอดหลุมพู้นเนาะ ว้าติดโต น้อยๆก็อยู่พุ่มพู้นแหล้วเนาะ คือสีหมานอยู่ดอกมื้อนี้
ถ้าจิน้อยมันลงขึ้นแล้ว
ถ้าว่ามันอยู่ในบ่อนอันนั้นพื้นตีนแน่เนาะ
อ๋อเนี่ยตัวนี้นี่
ป้าขึ้นมาเทิงพี่ใด เออ ถ้าว่าอยู่ทางเทิงพู้นก็ก็มีได้ บ่อนเจ้าสะขึ้นน่ะ
ขอนก็ลงมาอีกเลย
เด้ๆๆคักอีหลี
ปลามันขอนเด้มันลง
แล้วได้บ่หลายๆหนึ่ง
น้ำมันทันได้บกเขาเจ้าสาบ
เรามาหากินพี่น้องเอ้ย
นี่ป้าถ้าเบิ่งเราจับ
ผู้ผู้ผู้ ป้าคักตัวนี้ก็แม่นบ่
ดื้อซะบ่วะ
อยากจับเบิ่งดิ
ดื้อส่งแม่นแม่นมันดิ้นเด้
แม่นบ่
แม่น เด้ลงไปที่ตมมันเด้แล้วจับบ่ได้นะบัด
เต็ม เต็มหน้าตัวเอง มันคักเนาะ อืม
หรือว่า
อยากลงอีก มันเปื้อนเด้ สิไปเฮ็ดเวียกเพิ่นสิลงลงตมบ่ มาเบิ่งปลาแล้วเนาะ
อ๋อลงนะ ปาด
มีแต่ปลาขอ
แม่นมันขอน
เด้มันลงไปในบ่อนน้ำมันนะคะ เราเก็บเอาป้อพี่น้อง มีปลาดุกปลาขอเนาะ จะมาสะได้ในนี่บ่มื้อสะนี่นะ
อ้าวบ่ได้ครับไปหาจับ
ปลาดุกบ่หรือปลาขอนะ
โอ้โห
คอ
ปลาขอ เออตัวพี่กะป้าพี่น้องหลายแฮงอีหลี
โอ้ยตัวใหญ่อยู่เทิงผม
จะพาปลาแหลมแล้วงมได้ นี่เด้ ว้าหลายให้ได้สามเจ้าเอาว่านี่เลย
มันได้เนี่ยตัวใหญ่ๆมือนึงอ่ะป้า
พี่ป้า ปลาดุกบ่หรือปลาขอ
พ่อ ทอดลงมาที่แล้ว
<laughs> พี่น้อง ลุงไรแล้วคือสิได้หลายค่ะ <laughs> มันแต่เศร้าเลยเนาะ
ในหลุมตะหนาเนี่ยก็มี
นี่ตัวนี้กะบางพี่น้องตัวบักไงนี่ ป้า โอ้ แม่เฒ่าผัดงมงมกระปูอยู่ทางนั้นพี่น้องไอ้ผู้ปลาแรมคุดกระปูให้แม่เฒ่า เพิ่นบ่มีแฮงคุด ได้ลุงลายอยู่พี่ก็มีได้
งมมันแห่งยามจืดเสือเอา
โอ้มันดิ้นบ่วับทะลุได้
ไม่ใช่เลย
เอาไปเอาไปกินบ่หรือเอาไปขายนี่เอาไปขายบ่
ไม่เคย
เออ
ขายเพิ่นกิน
เราไปขายเลย
พอได้ซื้อเขา
แม่แม่ตู้คาม
เหลือกินก็ขาย
บ่ มีเงินบ่นี่มาซื้อน้ำลุงหลายนี่แล้วขายปลาขอได้แล้วงมได้เลย <laughs> พอได้ซื้อข้าวกินเนาะ
แม่นแหละ
ข้าวกับแพงซ้ำพี่น้องเอ้ย
อยากรู้เลยเดี๋ยว
ของแพงแกงฮ้อนกูมือนี่
คง
แมน
บ่หาก็บ่ได้กิน
เราหาตลอดพี่น้องแนวกินนะหาทุกมื้อ
ลงแล้วบ่ตกกินนี่นะ
ลงในนี่ได้นี่มันอยู่ในนี่เลย
เห็นบ่เห็นงมเด้เห็นงมใส่มันเด้
ตัวบักใหญ่นะ งมเลย ได้บ่ อยู่ในหันแหละเห็นบ่
อ่า อ้าว
ผู้ไล่ไปหาเราเองแหละบัดนี้
บ่ได้เด้
ตัวบักใหญ่หนึ่งได้
มันมีน้ำล่างอยู่ก่อนสิลงนะ น้ำน้ำบกไว้เลยเหม็น
น้องน้องบ่อึด
จากนั้นนะ มีหมู่พาลงมาลง
ได้บ่แม่เฒ่า
อ้าว ไม่เท่าค่ำบ่
ได้บ่ แม่เฒ่าแล้วก็มาหากิน
โอ้ยฮาละบานผู้ใด
มีบ่ในหันนะ
นี่ไอ้
ป้าปลาคอ
มันอยู่เด้อเห็นมาก็ได้
ป้าพี่น้องน้องจอกล็อกน้อยๆนี่นะ <laughs> มือนั่นกาทั้งได้ปลาซิวแล้วก็ได้ปลาคอเนาะ
นะลงไปทางหลัง ดูนี่นะ
แม่เฒ่าแล้วก็มาส่องเบิ่งละ
ถ่ายจังน้อยมันก็ขึ้นแล้วมันรุดแล้ว
มาเบิ่งพี่น้องแนวกิน เราใส่ในนี่น้ำเนาะเบิ่งคือสิหลายเต๋อเป็นแยง ว้าผู้
มันก็ขึ้นแล้ว
ว้าที่โตพี่น้องเลย มีแต่ปลาล้วนๆเลยนี่
นะไอ้นี่ก็ได้นะ
มีแต่ปลาขอแม่เฒ่าเอ้ยหลายเลย
นั่นแหละเป็นเรื่องมันบกเนาะมันก็โถม
เฮ้อ เต็มอันนี้เลย โอ้
นี่คือมันเริ่มเรื่องอะไร
ในนี่ก็บักหลายนะแม่เฒ่าเอ้ย
หาลูกหลายป่านี่นะเออแล้วซะก็บ่ได้
ใครสะก็บ่เห็นติ บาดุงไรมาสะเพราะว่าได้เป็นได้เลย
มาเดือนไหนเดือนหน้าเนาะโอ้
<laughs> มานเป็นมานนะพี่น้องเอ้ย
มาเดือนก่อนก็ได้
ทางเทิงผมมีบ่
พอได้คูณซะมันยังได้แต่ปลานะ
แม่เฒ่าสบายดีเด้อ
ไป
<laughs> ว้าขึ้นขึ้นทั้งส่งทั้งเสือแต่เจ้านี่นะ
แน่แน่
<laughs>
แน่มาก่อน
ได้นี่แม่เฒ่าเอ้ยเจ้าได้ยังเจ้านะได้อยู่บ่
นี่ดีไหมครับเนี่ย
มีได้เหรอ
เอ้า
แรมก็คุยหอยเขาอยู่ไม่
เออคู่คู่ไผสารในหันนะ คู่ใหญ่ๆนะ
คุยนะ
เออคิดว่าคู่แม่เฒ่าได้
สองไม่ลูกมัน
เออ ปั้นกันให้แหละถ้าได้กะ กินน้ำกัน
เอาพาตะลิงที่จมก่อนจังปลานี่ตัวนี้
มันอยู่เทิง
โอ้ตัวใหญ่เลย
ปลาขอบ่
โอ้
ปลาที่โตเพิ่นจับอย่างง่ายเลย
มันห่าว
จับอย่างง่ายเลยเพิ่นนี่ มากใครได้นี่นะ <laughs> บ่ตีแต่เห็น
ลงมาไปชื่อ
เราหาเราหากินเก่งนะพี่น้อง
จะไปเลย
สิบโตแล้วปะคอย
ไม่เฒ่าไม่เฒ่าอดบ่ไหวพี่น้องไอ้พวก <laughs> ฮือฮือขาอันนั้นลงไปเลยแล้ว <laughs> ฮืออันนั้นลงลงน้ำลงไหลแล้วบัดนี้ <laughs> เอ้างมไปงมมาถ้ามันหลาย
จับเอาเด้อยายเด้อเห็นจับเอาเด้อ
เออถ้ามี
ยังไม่เห็นน่ะ
จะบ่เห็นดอกไปเฒ่า
แล้วปูก็ยังไม่เห็นหอยก็ยังไม่เห็น
บ่เห็นหยังเลยเนาะ
เห็นยังเลย
ได้ยังไงแล้วเป็นข่าวจะลงมาได้
นี่อะไรเหรอ
เอ้าคือเห็นลงมางมจะโดน
โอ้ยได้หอยขี้ฮาโน่ยจังกะ
หอยจะหน่อย
อืม
อืม
ผมพอหอดแกงซ้ำพี่น้องบาดนี้
โอ้ย แอบ แอบไปคุดเธออยู่ฮะ
ที่ตมเลย
เออปลาแรมแล้วคุณหายอยู่ทางพุ่นแล้วเนาะ
คุณให้แล้วก็โอ้ยไปมุกปูก่อน
ก็สิได้อยู่
งมหา
แม่ก็ไปหาลงมุกกับปูนะ
แม่น
นี่นะ โอ้ปลารถจะมี
พอได้กิน
แบบบุญตาม
งอมงอมแม่เฒ่าเอ้ย
งมงมงม
มาแต่เช้าหัวเจ้านะ
เช้าไปเช้าไปเลย
สวยเติบเลยเนาะ มีไม้น้ำในแถวนี้นะเขาเห็นตอนน้ำยังบ่ทันบกนะมันก็หลายเนี่ย
แม่น้ำ แม่น้ำ
ทางเทิงผู้ก็มีอีกได้ค่ะว่าบ่อนน้ำอันเจ้าสะขึ้นไปนะ
ตัวไหน
บ่บ่มีบ่เนี่ยค่ะ
นี่บอลโต้สองโต้เลยข่อย
เดี๋ยวมันกัน
เออ
นี่ก็หลายเนาะ
โอ้มันก็หลายหนึ่งในบ่อนอันนั้นแล้วนะ เราเก็บไว้แล้วยันมันอันนั้นเลยเอาไว้
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
มีตัวใหญ่ๆ ไปขายก็ได้ดีได้เพราะว่าปลาธรรมชาติ
มาตะเลยเนาะ
บ่แม่นปลาอันเลี้ยงเนาะ พอได้อยู่ดอกพี่น้องขายเบิดนี่ก็ได้ซื้อข้าวกิน ข้าวก็แพงซุมื้อนี้
นี่บ่เงินน้อยตีนได้ฮะ
จะมีอันเดี๋ยวอยากซื้อปลาบ่
นี่คือป้าชาวพัน ปันที่ดินให้ชาวพัน
อยากได้อันปลาไปอันนั้นแหละแม่เฒ่ากับพี่น้องเอ้ย
งมเอารถหนา
เราบอกให้งมเอาแม่เฒ่าว่าอยากซื้อ
โอ้ยงบเอาแล้วไม่ได้เห็นนะ
ไอ้เก่งสามพันมีบ่ไปเบิ่งดูนะ เงินในถุงนะ แม่เฒ่าว่าอยากอันซื้อปลา เปื้อนบ่มือนะผู้ทางนั้นก็ได้อีกแล้วปลานะ
เอาเมื่อปั้นให้ให้น้องกินอันนี้
เออ เจ้าก็ขายโลดแลมาหาก็เมื่อย
โอ้ย ขายก็บ่ได้เนาะ
เออ มาหาไผบ่เมื่อยเนาะเออมันก็ พอได้น้ำมกน้ำมัน เด่นคือว่าอยู่นี่ก็มี
ฮะ
แม่นบ่หรือว่าปลาน้อยบ่
นี่บ่
นั่นนี่นะแม่นบ่
นี่
บ่แม่นเนาะคิดว่าปลา
กิน
คือนี้ คือนี้ก็ได้กินเธอน้อยเลย
เมื่อคืนนี่บ่มีแนวกินบ่
บอก
นอนท้องเปล่าติ
เราก็ไปดูที่กระเจียว แล้วก็มีปลาเจียวทางกัน
<laughs> บ่ได้ บ่ได้กินอีหยังซ้ำ
ที่กินเนี่ยที่ก็มา
เห็นเราสะป้าแล้วก็สะออนพี่น้องแวะมาเบิ่งเพิ่นว่าได้หลายแท้ๆ <laughs> ตอนแรกคิดว่าป้าน้อยนะ
ไปส่งเนี่ย
ทางนั้นก็ลงไปเบิ่งอยู่อยู่รูปตัวนั้น ปีก่อนๆนะน้องตัวนั้นหาลายให้ได้ปลาคอนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มัน
ปีนี้มันลงน้ำนี่มันแห้ง
บ่อยากมี อืม
แต่เก้า
เด้เพิ่นเห็นนี่แหละเพิ่นว่า
แต่เก้ามันลงคอ
ฟู ปลา เพิ่นได้อีกแล้ว
เอ็ดแล้ว
<laughs> ตัวน้อยๆและปิ้งแซ่บ ตอนแรกๆนั้นเราอันลงมานั่นดิ้นเดวๆอยู่พี่น้องปลาขอกะส่วนหลายมีแต่ปลาขอเนาะปลาดุกบ่บ่ค่อยมี ทั้งนั้นก็เอาลูกเอาเต้ามาหาขุดกระปูพี่น้องเอ้ยพอได้กิน โอ้ ทางเอ้ยน้อยแล้วก็ปลาแหลมทางนั้นก็เนาะยังบ่ทันเฮ็ดเวียกพี่น้อง ถ้าเครื่องก็เลยว่ามาพี่ก่อน งมเอาตามน้ำบกพี่น้องหลังจากที่ว่าเฮาสระแล้วเนาะมันบกเด้ๆเราได้อีกแล้ว <laughs> ไม่เท่าย่างไปอยู่กินนี่ไม่เท่าบ่เห็น
ไม่ได้ไม่ได้ได้ โอ้ยอีทางงานกูดอกนี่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 ป่า
เด้ๆๆ
เห็นแล้วบอก
อืม เราจับแบบง่ายๆได้ไหมเท่าเอ้ย <laughs>
จับปลา
ย่างยังจับปลาแล้ววะ
น่าจะพอคุกกี่ดอกใดนี่นะ
หาตามบวกที่ว่าเฮาย่างเนาะ มันเข้าตามบวกตีนเฮา แม่เฒ่าก็ย่างมาทางผู้ เรามาเบิมาหากระปูพี่น้องได้อยู่ ปลาแหลมเราขุดตามคันนา
กระปูก็ได้กระปูตัวนึงหก
อืม
เด็กไปย่อเอาปลาชิวฮะ
อืมปลาซิวเนี่ยค่ะก็มีแม่เฒ่ามาเบิ่งดู เราว่ามีเด้ เราซะเนาะซะอะไรมันขึ้น อ๋อกินแม่เฒ่าเอ้ย จักว่ามีบ่ เจ้าบ่ได้เอาอันขุมาบ่
คู่แล้วปะอยู่คู่ยังเขาคู่หอย
เออ ขัวหอยอยู่พุ่นแล้วก็
ให้ลงมุม ลงมุมกระปูสิ
ฮะ บ่แม่เฒ่าแล้วเอาปลาขุอยู่พุ่นวะ <laughs> เพิ่นว่าว่าสิเอาปลาซิว มีเราสะขึ้นแล้วมันอยู่ในบ่อแยงนี่ เบิ่งดูมีบ่ ระวังมันไหลออกทางปากเด้อ อือมันสิไหลกลับกลับไปทางเก่า
บ่น้ำมันออกบอลมันอันนั้นตี
มีแต่เจ้าดึงออกก่อน
โอ้ยขึ้นไปทางหลังมันทัดตีผม
ได้มีอยู่ได้ไหมเฒ่าเอ้ย
นี่อยู่บอก
มั่งออกโลดเราสะแล้วเลย
นี่มีก็มี
ลูกกระทังเจ้าอยู่พู
ปลาขาวขาวปลา
มีบ่จัก มีเด็กมันอยู่ทางลุ่มพี่เราเห็นอยู่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาเสียไปให้เบิ่ง
พอได้อุ เด้
เบิ่ง
<laughs> ครบครบต้มเนาะ อืม บนเฮาซะน้ำขาวพี่ทองทางนี้ มันมีแต่ต้มเนาะ
บ่มีหรอวะนี่ ฮะปลาขอกินเบิด
จ้ะ แม่ก็ขอ
มีแต่ขี้ต้ม
นี่เนี่ยทำประตู
ไอ้เก่งเพิ่นก็เลาะอยู่พี่น้องมึงเนี่ย เพิ่นเลาะได้ปลาขอจักตัว
ตัวเดียวหดด้วยถึงโคก
ดูขึ้นโคกแล้ววะ
ถึงโคก
แถวนี้แหละเพิ่นอันนั้นเนาะมาหาอัน จกกระปูนาหั่นนะพี่น้องได้ได้ ธรรมศาสตร์เดี๋ยวหน้าแรกนี่กาพากันง่ายเขียดนี่ก็ป้าแผ่นดินไหวแถวนี้นะ <laughs> ง่ายบ่ได้ละกา จน ดินจนบ่มีอันบอนซีง่ายพี่น้องพากันง่ายเนาะหลายคนแถวนี้ก็ มันก็ม่วนไปอีกแบบเพราะว่าบ้านเฮาเนาะมันก็หากินแบบนี้แหละพี่น้อง ม่วนหลายคน บ้านเทิงแล้วก็ทางทางเฮานี่ ทางบ้านเฮาอยู่พุ่นแหละเนาะ ตอเพืองนี่แหละ มันเริ่มแห้งแล้วบัดนี้ก็ เอื้อยน้อยเพิ่นก็ขุดปูนาพี่น้องไอ้พวก กับลูกเพิ่น ป้าแหลม กับปูนานะมันบ่อยากนะปานใดทางนี้ดินมันยังบ่ทันแห้งคักมันสิเหนียวแหน่น้อยหนึ่ง ธรรมชาติเนาะแต่เก่ากับบ่บนเพิ่นเฮ็ดนาอยู่นี่ กับบ่หลายพี่น้องก็พอได้กินข้าวก็ได้ ลุงไหลแล้วงมทางนี้
วันละ
มันน้อยโพดบ่จักไว้เท่าเอ้ย นี่บ่เอาดอกค่ะวะ มันนั่นโพด
แล้ว
ไม่ใช่ปลาโลด เออ
แล้วซ่า ขึ้นมาเลย ใหม่ๆเลย
สาวเสื้อขาว
ใหม่
<laughs> นางน้อย นางยังก่อสื่อเพิ่นสาวปานน้อย เออ โหโห <laughs> มากแค่นี้นะ ไปแล้วนะมื้อนั้นเพิ่นก็พาลูกเพิ่นมาลุยพี่น้องมาแต่เช้าเลยกับเทล เพิ่นว่าอากาศเพิ่นหนาวๆเนี่ยเนาะ
เจ้าหน้าที่รับเป่งบันน้ำ
ใครแต่ว่าดีอย่างหนึ่งเพิ่นบ่ให้พี่น้องลูกเพิ่นนะ
บันน้ำมันลงมานี่มันทั้งทึ่งมัน ปลา
คิดว่าปลาคอบ่
คิดว่าปลา ปลาบืนได้ฮะเดือดคุบแล้ว
หลายเฮ็ดได้ในนี้ในนี้กะ
อืมกุ้งก็มีเนาะ
แม่นเป็น มีแต่ปลาขอพี่น้องพอดีเนาะซ้ำนี่ ในนี้ก็เต็มเลย
อืม
ถอกใส่น้ำกันบ่
เออ
ได้อีหลีเนาะ ผู้
ปลาขอ
ลอยอยู่ไม่เท่า ปลาซิวบ่จัก
เราที่ถอกใส่แยงก็
ปลาผมปักลาย
ปลาติโต
โลได้
โอ้ ปลาขอโตมาเริ่มเทิมเลย ปลาแหลมเพิ่นก็มาขุดทางนี้เลย ดินมันแห้ง ล้างน้ำต้มมันออกก่อนเนาะ มีปลาซิวนำบ่จากลุงเลย รวมกันเนาะ
ปลาบืนได้มาทางหน้านะ
ปลาบืนเพิ่นถิ่มปลาไปบ่
ใส่ของเจ้าทำไมเท่า
คือสิเบิดเลยทางนี้นะ
เท่าไหร่
ว่าทางมานี่เบิดเลยบ่จัง
ปลารส
ก็บ่ได้เบิด
ยังบ่ ลงไปงมอีก
ยังจม
<laughs> ให้เราลงงมอีกแล้ว เราเอากระถางใหญ่เลยมาพี่น้องเพราะว่ายันปลามันออกเนาะ ปลาขอมันเต้น
ขอเป็นเจ้า
อุ้มลูกผูกเต้ามาหากิน คือสิได้หลายได้หลายบ่เอ้ยหน่อย เพิ่นเศร้าซะอะไรพี่น้อง หยอกลุงไรว่าผู้สาวได้บ่ <laughs> นานางเนาะเนาะ ได้บ่ ว่าติโตขึ้นได้แต่หอยอันนี้พี่น้องเอ้ยจะครัวเอาในบ่อน เทิงโคกบ่อยหน่อย เออ มีเขียดพร้อมพี่น้องเอ้ย ถูหญ้าดู อะถูหญ้าถูหญ้า ถูหญ้าดู สบายดี <laughs> บ่ได้หายเนาะพวกนี้เกือบกับบ่ใส่พี่น้องเอ้ย โอ้สบายดีเด้อหน่อยเด้อ ยังบ่ได้กินข้าวเช้าบ่ อ่า ยังบ่ได้กินข้าวเช้าอ่ะ
พระไว้ที่พุ่น
อยู่เทิงบ่จะลงมาทางนั้นบ่
มาทางนี้แล้วก็
อืม
พูดน้อยให้ไปเท่าคำเพิ่นทันได้
ไม่เท่านั้นได้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าได้แต่หอยกับกระปูบ่
เอ้ยหน่วยใหญ่เนาะเราขุดอยู่เทิง
เราขุดอยู่อยู่เทิงโคกพุ่นเด้ ส่วนหลายก็มีตามมัน ตีนต้นกระแดงนี่แหละเขียดหอยนะ มันจะอยู่ตามนี่
ใจเติบไปจะไปยืน
คุณได้เกิดจะอยู่ภู
อืม ไม่เท่าก็ ปลาคอสามโต ไอ้เก่งเพิ่นงมตามอัน น้ำมันบกพี่น้องให้ไม่เท่า แกงใส่กันเนาะก็แซ่บเลย
พอละโอเคพอละ
อ้าวพอได้แกงอยู่ดอก
แล้วสู้ก่อน
ไม่เท่าแล้วก็ไปเอาอันเครื่องได้อยู่พวก <laughs> สิเมื่อแล้วบ่ลุงหลาย เออเราเราเผาปลาก่อน <laughs> เพิ่นหาปลาทางนี้ เพิ่นก็มาหาดุมันได้พี่น้องเลยเนาะหาอยู่หากิน ทุกมื้อพอได้กินถ้าว่าได้บ่หลายเพิ่นก็กินเองถ้าได้หลายเพิ่นก็ขาย ซื้อข้าวกินนั่นแหละ พอได้กินแต่ละมื้อเนาะ น้ำมันแห้งแล้วแถวนี้ก็ มาหาสระมาหางมก็พอได้อยู่ แช่ไว้ มีแต่ปลาคอ เอ้ยน้อยก็มาหากินกับลูกพี่น้องเอ้ย สองคนเนาะ แม่ตู้คำเพิ่นก็มาหากินมื้อนี้ก็ เอาพี่น้องเอ้ยจังใดมีแต่ว่าคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปบ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยพอดีแวะมาเบิ่งลุงไลเพิ่นสะปลาพี่น้องเอ้ยเรื่องเคยกันตั้งแต่น้อยๆพู้นแหละเนาะเพิ่นก็อยู่ บ่อนเดียวกันพี่น้องแต่เก่าก็ได้ตั้งแต่น้อยจนเดี๋ยวนี้น้องลาตี้ก็อายุสิบเก้าปีแหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ เมียเพิ่นก็เสียชีวิตไปช่วงอันหลังๆนี่แหละเนาะเป็นโรคพี่น้องเอ้ยเป็นเบาหวาน ก็อยู่ผู้เดียวบัดนี้หาอยู่หากินไป แต่ละมื้อเนาะ โดยมีแต่ว่าคลิปนี้ขอลาไปก่อนพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี